บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับกัญชาและกระท่อมเอาไว้มากมาย หลายคนก็บอกว่าเครื่องดื่มกัญชารักษาสารพัดโรค และน้ำต้มใบกระท่อมรักษาเบาหวานให้หายขาดได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า กัญชารักษามะเร็งและสารพัดโรคจริงหรือ
ยอมรับอยู่แค่สี่โรคแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วยทำคีโม อันที่สองใช้กระตุ้นความอยากอาหารในผู้ป่วย เอช ไอ วี อันที่สามใช้ในผู้ป่วยที่เป็น multiple sclerosis แล้วก็อันที่สี่ลมชักในเด็กที่ต่อต้านยากันชักในปัจจุบันนี้สี่โรคเท่านั้นเนี่ยเมื่อแนวทางรักษาหลักเนี่ยไม่ได้ผลอนุญาตให้เอาเป็นยาร่วมเข้าไป
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ กัญชาไม่ใช่ยาหลักไม่ได้รักษามะเร็งหรือสารพัดโรคให้หายขาดอย่างที่แชร์กัน ควรจะต้องติดตามการวิจัยทางการแพทย์ต่อไปนะครับ อันดับที่ สี่ สูตรเครื่องดื่มกัญชาเยียวยาสารพัดโรคจริงหรือ
ปวดนอนไม่หลับเบื่ออาหารลองใช้ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนหลักการสำคัญก็คงจะต้องใช้น้อยๆสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นการที่ความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผ่านความร้อนเนี่ยทำให้มีฤทธิ์เมามากขึ้นต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในการไม่ใช้เกินขนาด
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนคนที่มีอาการเจ็บป่วยนอนไม่หลับเบื่ออาหารสามารถลองใช้สูตรเครื่องดื่มกัญชาได้ อย่างไรก็ตามก็ต้องตรวจสอบวิธีการปรุงปริมาณสารเมาและควรใช้เฉพาะเป็นยาเสริมสุขภาพนะครับ อันดับที่ สาม พืชกระท่อมสามารถยับยั้งและทำลายเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือ
คิดว่าไม่ควรแชร์นะ เพราะว่าณขณะนี้เรายังไม่เห็นหลักฐานตรงนั้น ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีการใช้กระท่อมตามความรู้ดั้งเดิม เราไปเก็บรวบรวมความรู้จากหมอพื้นบ้านเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าโรคแรกที่เขาใช้กระท่อมก็คือท้องเสียหรือว่าท้องร่วง อันที่สองก็คือโรคเบาหวาน อันที่สามก็คือแก้ปวดเมื่อย อันที่สี่อันที่ห้าก็จะเป็นพวกนอนไม่หลับทำให้ร่างกายมีแรง อีกอันหนึ่งก็คือทำให้เลือดลมมันไหลเวียนดี ซึ่งก็ไม่ได้ไปในทางฤทธิ์ของการต้านไวรัส
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะงานวิจัยที่แชร์มาไม่มีอยู่จริง ตามภูมิปัญญาดั้งเดิม การเคี้ยวใบกระท่อมวันละ หนึ่งถึงสอง ใบ จะช่วยให้ร่างกายมีแรง คล้ายๆกับเครื่องดื่มชูกำลัง แต่เรื่องการไปยับยั้งหรือทำลายเชื้อโควิด สิบเก้า ให้หายขาด ยังไม่มีการวิจัยที่แน่ชัดครับ อันดับที่ สอง น้ำต้มใบกระท่อมรักษาเบาหวานให้หายแบบถาวรจริงหรือ
ไม่จริงและไม่ควรแชร์ต่อนะคะ ในปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานว่าใบกระท่อมสามารถจะทำให้เบาหวานหายได้ค่ะ ถึงแม้ยาแผนปัจจุบันเองก็ยังไม่ได้มียาตัวไหนที่มีหลักฐานว่าสามารถจะทำให้เบาหวานหายได้ค่ะ
และจริงๆเบาหวานหายได้ไหมครับ
ถามว่าเบาหวานหายไหมก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุค่ะ เช่น ถ้าหากว่าเป็นจากความอ้วนเด่น มีการศึกษาว่าถ้าหากว่าเป็นเบาหวานมาไม่นาน แล้วก็ลดน้ำหนักสามารถที่จะทำให้เบาหวานหายได้ มันไม่ใช่แค่กินยาค่ะ ควรจะต้องมีพฤติกรรมการดูแลตัวเองที่เหมาะสม การออกกำลังกาย และการควบคุมอาหารค่ะ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะยังไม่มีการศึกษาทั้งทางคลินิก และตามตำรับยาดั้งเดิมก็มักจะใช้กระท่อมควบคู่กับสมุนไพรอื่นด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องมีวิจารณญาณในการเชื่อข้อมูลต่างๆบนออนไลน์ โดยเฉพาะการใช้สมุนไพรที่ใช้แล้วอาจจะเสี่ยงเสพติดเช่นนี้ครับ และอันดับที่หนึ่ง เก้า สรรพคุณของใบกระท่อมจริงหรือ
กระท่อมเองในความรู้ดั้งเดิมหลักๆก็คือเรื่องของการชูกำลังแล้วก็เป็นสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบในตำรับยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องท้องร่วงเบาหวานการแก้ปวดการช่วยให้นอนหลับซึ่งตรงนี้มันยังมีส่วนผสมสมุนไพรอื่นๆทีนี้ถ้าเราดูแต่สิ่งที่เขาส่งข้อมูลกันมาจะเห็นว่าหลายๆโรคไม่ได้มีการใช้แบบดั้งเดิมหรือแม้กระทั่งงานวิจัยเลยเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมถ้าเราจะกินแล้วกินอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วก็ได้ผลด้วย
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่ถูกต้อง สรรพคุณหลักๆของใบกระท่อมคือช่วยให้มีแรง และเป็นส่วนประกอบในตำรับยาสมุนไพร แก้ปวด แก้ท้องร่วง ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ ส่วนโรคอื่นๆที่กล่าวอ้างมายังไม่มีงานวิจัยรองรับ ทั้งยังต้องรอศึกษาข้อมูลในระยะยาวก่อนนะครับหลากหลายสมุนไพรมีประโยชน์แต่หากใช้ไม่ถูกวิธีก็อาจจะทำให้เกิดโทษได้นะครับ การออกกำลังกายกินอาหารครบหมู่เป็นสิ่งสำคัญที่ควรทำ ร่างกายถ้าแข็งแรงอยู่แล้ว อาหารเสริมหรือยาอันตรายต่างๆ อาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นกับเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัย แจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ค้นหา แอท sure and share